มันอ้อนต้มคลุกมะพร้าวน้ำตาล ขนมไทยโบราณอร่อยๆ มีขั้นตอนและวิธีการทำอย่างไรไปดูกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำมันอ้อนไปล้างน้ำเปล่าประมาณ สี่ห้า น้ำ เพื่อให้ดินที่เกาะค่ะ ออกจนหมดนะคะ จากนั้นเราก็นำมาต้มในน้ำเดือด ใส่เกลือป่นหรือเกลือเม็ดก็ได้นะคะ ลงไปเล็กน้อยค่ะ ผสมให้เข้ากันแล้วก็ต้มไป ความเค็มของเกลือค่ะ จะซึมซับขณะที่ต้มนะคะ ทำให้มันอ้อนของเราเพิ่มรสชาติความเค็มนิดๆ จากนั้นก็ปิดฝาต้มทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวหนึ่งมีวิธีการดูค่ะว่า ดูอย่างไรว่ามันอ้อนสุกนะคะ ปัจจุบันราคามันอ้อนอยู่ที่กิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ หนึ่งซื้อมา หนึ่ง กิโลก็แบ่งทำอาหารได้ สอง มื้อนะคะ ลักษณะของมันอ้อนนะคะ เขาก็จะเป็นพืชที่มีเถาค่ะ มีหัวอยู่ใต้ดิน ช่วงเดือนพฤศจิกายน เดือนธันวาคมอะค่ะ เขาก็จะเริ่มขุดออกมาขายกันค่ะท่านผู้ชม หนึ่งซื้อมาจากคนในหมู่บ้านนะคะ ที่เขาขุดมาเร่ขายค่ะท่านผู้ชม รสชาติของมันอ้อนเขาจะมีรสชาติมันหนึบๆค่ะ มันอ้อนจะมีเมือกมียางลื่นๆนะคะ เวลาที่เราหั่นแล้วนำไปล้างค่ะ ต้องล้างหลายๆน้ำนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเช็คข้อมูลให้ดูนะคะว่าทำอย่างไรไม่ให้เป็นเมือกค่ะ หลังจากที่เราต้มไป สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วนะคะ สังเกตว่าสุกหรือยังค่ะ ให้ดูว่าเปลือกหุ้มของเขาอะค่ะ แยกออกแบบนี้หรือยังนะคะ ถ้าแยกแบบนี้ถือว่าสุกแล้วค่ะท่านผู้ชม ต้มไปเรื่อยๆ รอจนเปลือกขยายตัวออกจากกันก็ปิดแก๊ส ตักออกก่อนได้เลยค่ะท่านผู้ชม ขณะที่เราต้มมันอ้อนนะคะ น้ำจะซึมซับไปอยู่ในหัวมันนะคะ เราจะมาทำการดงค่ะ ดงก็คือการทำให้มันของเราแห้ง เมื่อมันอ้อนแห้งดีอะค่ะ แห้งสนิทเลยนะคะ เขาจะไม่มีเมือกค่ะ แล้วก็รสชาติจะอร่อยกว่าการที่ต้มแล้วนำไปทานนะคะท่านผู้ชม เราจะใส่ในกระทะหรือหม้อก็ได้นะคะ เปิดไฟกลางๆ จากนั้นใส่มันอ้อนที่เราต้มนะคะ ใช้ผ้าหรือไม้นะคะ มาปิดฝาหม้อ เขย่าของเขาเป็นระยะระยะ การเขย่าก็คือการกลับด้านจากบนลงล่าง จากล่างลงบนนะคะ ทำให้มันอ้อนของเราแห้งสนิท ความร้อนอบอวลในหม้อนะคะ ทำให้มันอ้อนของเรานะคะ เริ่มแห้งดีแล้วค่ะท่านผู้ชม หลังจากนั้นก็ตักใส่ถ้วย พักไว้ให้เย็นก่อนได้เลยค่ะ วัตถุดิบหลักๆในการทำมันอ้อนคลุกมะพร้าวน้ำตาลนะคะ ก็จะมีมันอ้อน มีมะพร้าวขูด มีเกลือป่น มีน้ำตาลทราย วัตถุดิบหลักๆก็จะมีอยู่แค่นี้ค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้วัตถุดิบของเราก็พร้อมแล้วค่ะ ไปเริ่มขั้นตอนการทำกันเลย ขั้นตอนต่อจากนี้นะคะ ก็คือการนำมันอ้อนที่ต้มสุกแล้วค่ะ มาปอกเปลือก ปอกจนหมดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆพอคำค่ะ นำมะพร้าว น้ำตาลทราย เกลือป่น มาผสมให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็นำไปราดคลุกเคล้าให้เข้ากับมันอ้อนที่เราต้มสุกไว้เมื่อสักครู่นะคะ จากนั้นก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ รสชาติจะหวานมันหนึบๆ อร่อยมากๆค่ะท่านผู้ชม หากใครมีวัตถุดิบลองทำตามดู สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้บ้างนะคะ ไว้โอกาสหน้าเราพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ